มึงว่าคันสมมุติมื้อหนึ่งกูตาย หมู่กับพ่อแม่กูสิอยู่จั่งใดวะ
โอ้ยมึงอย่าเว้าไปทั่วหลาย
มันก็อดคิดบ่ได้เนาะ มื้อนี้เราอาจเป็น มื้ออื่นเราอาจตายก็ได้ ไผสิไปรู้ หมู่เราตั่วน่ะ เอาเดี๋ยว เอา เอา เอาเดี๋ยว เอา เอาโทษรถโรงพยาบาลแม่ ฮัลโหลจ้า โอ้ยหมู่หนูรถล้ม อยู่หนองเม็กจ้า อยู่หนองเม็ก อ๋ออยู่ซอยเนี่ยแหม
ข้าพเจ้าขออนุญาตอ่านประวัติของผู้วายชนม์ เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน และเพื่อให้ทุกท่านที่มาร่วมพิธีในวันนี้ได้ระลึกถึงความงามความดี ที่เคยมีร่วมกับเธอ นางสาวกัญญพัฒน์ ปานสาลี เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ร่วมอายุได้ สิบเก้า ปี เป็นบุตรคนโตของนายอำนาจและนางวิไล ปานสาลี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนมะแมว กัญญพัฒน์ ปานสาลี เป็นนักเรียนที่ขยันใฝ่รู้และมีน้ำใจต่อเพื่อนๆ เสมอ เธอชอบวาดรูป ร้องเพลง และชอบช่วยงานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เพื่อนๆและคุณครูต่างรักใคร่และชื่นชมในความอ่อนโยนและจริงใจของเธอ เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบ หก นางสาวกัญญาพัฒน์ได้จากพวกเราไปอย่างสงบด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ จากการไปในครั้งนี้นับเป็นความสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่หลวงต่อครอบครัวและเพื่อน และทุกคนที่รู้จักเธอ แม้ร่างกายของเธอจะจากพวกเราไป แต่ความทรงจำและความดีงามของเธอจะยังอยู่ในหัวใจพวกเราตลอดไป
ขอกราบเรียนพระคุณเจ้าและขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้กรุณาเสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมพิธีไว้อาลัยในวันนี้ เพื่อแสดงความอาลัยและระลึกถึง นางสาวกัญญพัฒน์ ปานสาลี ผู้ซึ่งได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ ในนามของครอบครัวและเพื่อนๆของผู้วายชนม์ ข้าพเจ้าขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริง ที่มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้ค่ะ ข้าพเจ้าในฐานะตัวแทนเพื่อนร่วมรุ่นขอแสดงความไว้อาลัยอย่างสุดซึ้ง ต่อการจากไปของนางสาวกัญญพัฒน์ ปานสาลี ตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกันมา เขาเป็นบุคคลที่เปี่ยมไปด้วยน้ำใจ มีความมุ่งมั่น อดทน และอ่อนน้อมถ่อมตน การสูญเสียในครั้งนี้เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของครอบครัว เพื่อน และผู้รู้จักเขาทุกคน ขอให้ดวงวิญญาณของเขาไปสู่สุคติ ณ สถานที่อันสงบสุข และขอให้อยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป